สวัสดีครับ อยู่กับผมเบียร์สุรินทร์นะครับ วันนี้มาดูเจ้า ZANY SY-135C ขุดบ่อนะครับ เปิดบ่อใหม่ นี่ กับเจ้าเขียวเหนียวซับ ทีมงานทรัพย์อุดมการโยธานะครับ วิ่งไปกลับระยะทาง 1 กิโลเมตร เจ้า SY 135C น้ำหนักตัวอยู่ที่ 13.5 ตันนะครับ เครื่องรถกระบะ 4 สูบเทอร์โบ น่าจะเครื่อง D-Max นะตัวเนี้ย เครื่อง 3,000 ไปแล้ว ขึ้นเนียนๆ นิ่มๆ เสียตือ คันน้ำเงินจะเป็นตะเชือนนะครับ นิ่งนิ่ง กี่ตักแล้วสองตัก สองตักแล้ว <laughs> วัด แต่โยโบด <laughs> บ้านที่เฮ้ย มาตะนับ มาตะนับเอ้ยลื่นเลย อาจารย์เกิดได้บ่ อ๋อ รถใบขั้น <laughs> สิพอยลัง <laughs> นี่นะครับ คนขับแมคโครจะเป็นนักกอบ มุมนี้สวยมาก เห็นบอกว่าจะขุดลงไปอีกนะครับ ลงอีกประมาณ 1 เมตร เอาโลด แค่นี้ขึ้นสบายๆครับ โอเคครับผม